สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใครที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ อาจารย์แม่หมอบ้านๆคนนี้ด้วยนะคะ วันนี้ อาจารย์จะมา random ในหัวข้อที่ว่า คนที่กำลังจะเดินเข้ามา เป็นคู่ชีวิตของคุณ คนที่จะเดินเข้ามา เป็นคู่ชีวิตของคุณ การ random ไพ่นะคะ ครั้งนี้มันอาจจะมีทั้งตรงใจใครบ้างหรือไม่ตรงใจใครบ้างนะคะ ลองใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมนะคะ ตั้งจิตอธิษฐาน ถึง คนที่กำลังจะมาหาคุณนะคะ ที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณนะคะ ให้ random ไพ่นี้ บอกถึงตัวลักษณะบุคคลนะคะ หรือคนที่คุณคิดถึงอะ่ะ ต้องมีสักคนแหละที่อยู่ในใจ <laughs> โอเคค่ะ คนที่กำลังจะมาหาคุณในเร็วๆนี้นะ เขาเป็นคนที่จะมองว่าเขาเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ทำงานเก่งแปดไม้เท้าเนี่ยคือคนทำงานเก่งมากนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่มีอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือพื้นที่ที่เขาอยู่เนี่ยจะมีติดเห็นแม่น้ำไหม เขาจะอยู่ในแม่น้ำ มีแม่น้ำตัดผ่าน มีต้นไม้ มีภูเขานะคะ เป็นคนที่อยู่ใน safe zone พวกเนี้ย ติดต้นไม้ ติดลำธาร ติดภูเขา ทำงานเก่ง แปดไม้เท้ากูทำงานเก่ง มีหน้าที่การงานที่ดี ค่อนข้างมากนะ แล้วก็เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งด้วยเนาะนะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็งด้วยนะคะ เป็นคนที่จิตใจเข้มแข็ง เป็นคนที่ เห็นไหมไม้เท้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้เท้าก็คือ เขาจะเป็นคนลักษณะที่มุ่งทำแต่งาน มุ่งทำแต่งานเลยโฟกัสแต่เรื่องงาน นะคะคนเนี้ย คนที่กำลังจะเดินทางมาหาคุณเนี่ยคนที่อยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดคนที่คุณนัดไว้หรือคนที่เคยเจอลักษณะถิ่น บ้านเขากำเนิดเขาจะติดแม่น้ำติดภูเขานะ นะคะคนเนี้ย โอ้คนที่คนคุย คนที่จะมาใช้ชีวิตร่วมด้วยกับคุณเนี่ยเขาเป็นคนลักษณะแบบนี้นะเป็นคนค่อนข้างเก่ง เป็นคนค่อนข้างเก่งเป็นคนที่ จิตใจดีนะ รักธรรมชาติจิตใจดี ภาวะผู้นำแน่นอนถ้าไพ่ The Empress ขึ้นเนี่ยก็คือภาวะผู้นำค่อนข้างสูง เป็นคนที่มีวุฒิภาวะค่อนข้างดี นะคะเห็นไหม จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้ในไพ่ใบนี้นะคะซึ่งEmperor นะคะขออภัย Emperor ก็คือเป็นไพ่พ่อคือเป็น มองการไกล นะคะเป็นคนที่ขยันน่ะ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ย นะคะ เป็นคนที่ขยัน อันนี้เป็นคนที่ขยันนะเป็นคนที่เห็นไหมมือหนึ่งก็ไม่นิ่งเลย เป็นคนที่มีลูกน้องมีบริวารค่อนข้างดี เป็นคนที่ขยันน่ะ นั่งแท่นนั่งบัลลังก์เนี่ยเห็นปะ ใจดีนะ เข้ามาคนที่จะมาเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ เข้ากับครอบครัวคุณได้ด้วย นะคะ ครอบครัวคุณเป็นคนง่ายๆอะไรง่ายๆเขาก็ สามารถปรับได้ ถึงแม้บางทีเขาอาจจะเป็นมาดผู้บริหาร มาด เป็นคนสะอาดสะอ้านน่ะ แต่บ้านเราอาจจะเป็นคนบ้านบ้านนอก เป็นคนที่ ไม่ได้มี แพลตฟอร์มการใช้ชีวิตอะไรมากของเราเนาะแต่เขาก็สามารถที่จะเข้ากับคุณได้ แล้วก็เป็นคนที่ นำทางของคุณได้มีภูมิฐานนะ ภูมิฐานนะถ้าคนที่กำลังคบคนต่างประเทศนะ คะคนนี้ใช่เลยนะคนที่มีอายุนะคนนี้นะใช่เลย คนที่มีอายุมีกิจการ มีธุรกิจ ค่อนข้างจะเปย์หนักมากด้วยสิคนนี้นะที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย โอ้เป็นคนที่ชอบเป็นคนที่มีแบบ ระเบียบนะแบบแผนนะ เป็นคนที่โรแมนติกนะขออนุญาตปิดไพ่ใบนี้เนาะมันเป็นไพ่แบบ มันแบบเลเวอร์นะเป็นคนที่มีระเบียบ ค่อนข้างมีระเบียบ จ๋าเลย นะคะบางครั้งเขาอาจจะมีระเบียบกว่าเราก็ได้โรแมนติก นะคะคุณจะได้ คนที่โรแมนติกรักคุณน่ะ ใส่ใจทุกรายละเอียดอะ ที่คุณมีอะนะ เห็นไหมดอกไม้ พันไม้ชอบพาคุณไปเที่ยวอะไรที่มันธรรมชาติ ธรรมชาติบำบัด <laughs> ธรรมชาตินะ ชอบภูเขา ชอบทะเล ชอบอะ ปรับเขาสามารถปรับจริงๆอะเขาเป็นคนที่ ค่อนข้างโลกส่วนตัวเยอะนะ คนคนนี้นะ แต่ถ้าคุณขออะด้วยความรักที่เขามีเขาจะให้คุณ นะคะ เขาจะให้คุณ เขาจะทำตามคำขอคุณนะ คนนี้เนี่ย เขาโรแมนติกอะจังเลยอะ คนคนนี้อะ คนที่เข้ามาดูเป็น random นะ จะเป็นหญิงก็ได้ เป็นชายก็ได้นะคะ ถ้าเป็นผู้ชาย ที่เข้ามาดูจะได้ผู้หญิงที่หนักแน่น ใจหนักแน่น ภาวะผู้นำคุณได้ คุณชอบสไตล์นี้เลย ถ้าเป็นผู้หญิงนี่โอ้ว้าวเลย ถ้ายิ่ง คบกับคนต่างประเทศเนี่ย คนนี้คบได้นะ วาดฝันอนาคตกับคุณได้ และสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้คุณได้ นะ คนคนนี้นะอยู่ต่างจังหวัด เขาจะทำทุกวิถีทาง ที่จะได้มาอยู่กับคุณเห็นไหมถ้วยความรัก นะคะ เขาจะทำทุกอย่างให้คุณ ถ้าคุณขอ อยากได้โน่น อยากได้นี่ อยากได้นั่น เขาก็จะให้ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ รักครอบครัว นะคะ ลักษณะ อะ แรนดอมนี้เชื่อว่ามีคนมาดูหลายคนลักษณะ ก็จะเป็นผิวขาวนิดนึง สูงโปร่งผิวขาว ผิวสองสีก็ได้ผิวขาวก็ได้ แต่อาจจะเป็นคนค่อนข้างสูง สูง สูง นะคะ เจ้าเนื้อนิดหน่อย นิดก็มี นะคะ เป็นผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงผิวสะอาดมากนะคะ เป็นคนจิตใจดีอ่ะ จริงๆอ่ะ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณมีศีลเสมอพร้อมกัน นะ นะคะ พลังงานคุณค่อนข้างดี คุณจะได้เจอคนดีๆ บางคนเนี่ยที่เข้ามาดูนะ <laughs> ปฏิบัติธรรมขอพรมูเตลู อยากได้คนที่เรานึกถึง ขอพรคุณได้อย่างใจคุณคิดเลยนะ คนนี้นะ เป็นคนที่รักเดียวใจเดียว แล้วก็เป็นคนที่ฟังเชื่อฟังคุณนะ คุณเปรียบเหมือนผู้หญิงคนนี้นะ หรือผู้ชายคนนี้กำลังอยู่ในโอวาทคุณ นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เขาเชื่อฟังคุณ เขาดูแลคุณค่อนข้างดี นะคะ เขาดูแลคุณค่อนข้างดีและรักและทนุถนอมคุณ นะคะ เขาเชื่อฟังนะ คนคนนี้เขาเชื่อฟัง เขาอยู่ในโอวาท ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้ นะคะ เป็นคนที่ชอบเนี่ยเห็นไหม มันจะมีไพ่แบบเซนก็คือไพ่แผ่นภูเขาเห็นไหม คนที่ชอบอยู่แบบ ภูเขาภูเขาป่าป่านิดนึง หรือชนบทชนบทนิดนึงก็มีนะ แต่เป็นคนที่ภูมิฐานนะ เป็นคนที่สามารถทำให้คุณมีรอยยิ้มได้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีกิจการร้านค้า เป็นคนที่อยู่ในองค์กรด้วยก็ได้นะคะ ถ้าอยู่ในองค์กรนี้ก็จะเป็นคนที่ดูแลลูกน้องหรือผู้ร่วมงานหรือเจ้านายรักนะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่ดูแล้วมีเสน่ห์จังเลยอ่ะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ มีคนมาชอบเขาเยอะเหมือนกันนะ เพราะเขาค่อนข้างมีเสน่ห์เนาะ โอ้เพราะเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะ คนคนนี้นะ คนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณเนี่ย เป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ย เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ เขาผ่านอะไรมาเยอะ เขาก็เลยเป็นค่อนข้างความเป็นผู้ใหญ่ของเขาเยอะนิดนึง สามารถเอาง่ายๆอ่ะ สามารถดูแลคุณได้ แล้วก็สามารถนำพาคุณไปในทิศทางที่มันดีได้ เป็นคนเข็มทิศ เป็น GPS เป็นคู่คิด เป็นคนที่เวลาเราเหนื่อยๆท้อๆอ่ะ เห็นไหม เราเหนื่อยๆท้อๆ เมื่อก่อนใช่ไหม เราจะเก็บตัวปลีกวิเวกอยู่คนเดียวใช่ไหม แต่ถ้าเธอเจอคนคนนี้นะ หรือพวกคุณเจอคนคนนี้นะ คุณจะเปลี่ยนทันที คุณไม่จำศีลเหมือนฤาษีแหละเห็นปะ ฤาษีนี้เขาก็เหมือนแบบเป็นฤาษีที่เวลาเจอปัญหาอะไรใช่ไหม เขาก็จะไม่ใช้ความโกรธ เขาจะไม่ใช้ความโกรธ เขาจะไม่ใช้สิ่งที่มันแบบตัดสินคนอื่น สิ่งที่มันไม่ดี เขาจะไม่ได้มองภายโลกภายนอก เขาจะใช้ความนิ่ง ภาวะผู้นำเขาค่อนข้างเยอะ พูดง่ายๆเขาก็ ถ้าเป็นคนที่คุณเล็งอยู่ก็คือคนที่มีอายุแหละ หรือถ้าคนที่ไม่ได้ไม่มีอายุหรือเป็นยังไม่มีอายุเท่าไหร่ก็คือเขาโตกว่าตัว เขาไม่ใช้อารมณ์ตัดสินคนอื่นนะ เขาใช้เหตุผลตัดสินคนอื่นคนคนนี้นะ ซึ่งเป็นคนที่ฉลาดรอบด้านเลย เป็นคนที่ฉลาดรอบด้านแล้วเป็นคนที่ไม่ให้ใครมาชักจูงเขาง่ายๆนะ คนคนนี้นะ เป็นคนมั่นใจ เป็นตัวของตัวเอง เป็น magician ก็คือเป็นคนที่มีวาจาดีนะคะ ดินธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟมาดินน้ำลมไฟมาประกบกัน เป็นหมอก็ได้นะ เป็นแพทย์ก็ได้นะ เป็นนักธุรกิจได้ ทำงานในองค์กรใหญ่ได้ ชอบภูเขาชอบต้นไม้ คนคนนี้ชอบความโรแมนติกและชอบต้นไม้นะ ทำงานในที่สูงๆอยู่แดนไกล คนคนนี้อยู่แดนไกลด้วยนะ จะมาพบคุณหรือมาเจอคุณเนี่ยนะคะ ลักษณะแบบนี้เลย smart นะ เป็นผู้ชายก็ smart เท่นะ เป็นผู้หญิงก็ภาวะผู้นำค่อนข้างสูงนะ The Magician เนี่ย เก่ง มองการไกล ไม่ได้มองชั้นเดียวนะคะ มองหลาย step นะ คนคนนี้นะ ดีจังเลย random นี้เนาะ คู่ชีวิตนะ คนที่จะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตนะ ถือว่าโชคดีนะ ใครที่เข้ามาดูใน random เนี่ย ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมกันนะ เอานอกจาก เขาจะเป็นคนที่โรแมนติกแล้วนะคะ เวลาคุณท้อ คุณเศร้า คุณเสียใจเนี่ย เขาเป็นที่ปรึกษา เป็นที่ระบายได้ดี เป็นผู้รับฟังได้ดี เป็นคนที่ค่อนข้างมีเหตุผลมากกว่า อย่างที่บอกเขาถูกฝึกมาดีในพื้นฐานครอบครัวของเขา เขาสั่งสอนมาดีเห็นไหม เขาจะไม่ เขาจะเหมือนแบบ เขาจะไม่ใช้อารมณ์ ถ้าเป็นเราอะ ถ้าเป็นเราอะ หรือตัวคุณเอง คุณจะใช้อารมณ์โกรธก่อน คุณจะมีคำพูดที่มัน เหมือนไม่น่ารักออกมาก่อนใช่ไหม <laughs> บางคนเนาะ แต่ตัวเขาเองเขาจะไม่พูด เขาจะคิดก่อน อย่านะ ไม่ใช่นะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งไปคิดแบบนั้นเลย เพราะเขามีศีล เพราะเขามีศีลไง เพราะเขามีแบบธรรมะ เพราะเขามีธรรมะ เพราะเขามีศีล เขาบอกว่าศีลเสมอแล้วเจอกันใช่ไหม นะคะ ดังคำที่คุณอธิษฐานไว้แหละ คนคนนี้นะ เขาไม่ใช้อารมณ์ เขาไม่ใช้อารมณ์เหนือเหตุผล เขาใช้เหตุผลมากกว่า เขาเป็นคนที่เจ้านายรัก คนอื่นรักด้วย นะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ จิตใจดี นะคะ เป็นคนที่เจ้านายรัก เวลาเขาพูดหรือเป็นวิทยากรหรือว่าเขาพูดอะไรกับคุณเนี่ย ถ้าคุณได้พูดกับเขาเนี่ย โอ้ คุณจะหลงเขาเลย เคลิบเคลิ้มไปตามๆกันเลยนะคะ นอกจากเขาจะหลงคุณแล้วคุณก็หลงเขาเหมือนกัน คุณก็ไม่สามารถที่จะไปจากเขาได้เหมือนกันนะคะ คนคนนี้นะ เป็นคนที่แววตาและดูนุ่มนวลอ่อนโยน ทนุถนอมนะ ชอบสีธรรมชาติด้วยนะ สีเขียว สีเหลือง สีฟ้าอะไรเงี้ย เหลืองฟ้า ขาวไหม คนคนนี้จะชอบอะไรที่มันเป็นเหมือนว่าสบายตาสบายตาหน่อย เหลืองก็เป็นเหลืองมัสตาร์ดอ่อนๆ ฟ้าอะไรเงี้ย นะคะ ถ้าคุณได้เจอจริงๆ หรือคนคนนี้นะ เขาจะพาคุณไปทำบุญ ไหว้พระสวดมนต์นะคะ เพราะการฝึกสอนในครอบครัวของเขาอ่ะ มันมีมาตั้งแต่เด็ก เขาเลยก็อยากจะเจอคนที่มันเป็นเหมือนแบบบางครั้งบางอย่างนะ ถ้าคุณเจอนะ คนคนนี้ที่จะเข้ามานะ อะไรที่คุณไม่เคยทำเหมือนแบบอยู่ในกรอบอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะได้ทำเพราะคนคนนี้ก็ได้นะ เป็นคนที่โอ้จริงจังกับชีวิต นะคะ ไม่หล่อแหละ เป็นคนที่อารมณ์ดีนะ แต่ก็อารมณ์ดีสนุกสนานนะคะ แต่จะเป็นคนที่มองการไกลมากนะคะ คนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตคุณ นะคะ ละเอียดละออ บางครั้งละเอียดมากกว่าเราอีก <laughs> เป็นคนที่ผ่านเรื่องความรัก มาแล้วรักแย่ๆมาแล้ว เขาเคยผ่านเรื่องความรักที่มันแย่มาแล้ว เขาเคยผ่านเรื่องที่มันแบบทำให้เขาเสียใจมาแล้ว และคำดังอธิษฐานของเขา เขาก็ไม่อยากที่จะมาทำให้ใครเสียใจอีก นะคะ คนคนนี้นะ เขาไม่อยากทำให้ใครเสียใจเพราะเขาเจอเหตุการณ์ที่มันแย่ๆเกี่ยวกับความรักในชีวิตเขามาแล้ว นะคะ เขาเจอเหตุการณ์ร้ายๆที่ทำให้เขาร้องไห้แบบ แล้ววันหนึ่งเขาเข้มแข็งได้ เขาก็ได้บอกกับตัวเองว่าเขาจะไม่ทำใครแบบนี้ ฉะนั้นคนคนนี้เลยนะคุณค่อนข้างโชคดีนี่ไง ถ้าคุณได้เจอคนคนนี้นะ ที่จะมาเป็นเข้ามาหาคุณหรือมาเป็นคู่คุณเนี่ย เห็นไหม คุณก็เปรียบเหมือนไม้เท้าอันนี้ เขาก็มองเฝ้ามองแต่คุณ นะคะ เขามีหมวกหรือเขามีอะไรในร่างกายเขาเนี่ย เขาก็จะมาแบบให้คุณเลย นะคะ คนคนนี้เป็นคนที่ โอ้ ยังไงก็ยังยืนยันว่าเขาชอบภูเขา ชอบต้นไม้ อะไรที่มันเป็นที่แบบธรรมชาติธรรมชาติ เขาชอบมากเลย นะคะ เขาชอบมาก เป็นคนที่ ใส่แว่นด้วยไหม อาจจะด้วย <laughs> บางคนเจอคนใส่แว่นเนาะ เจอคนใส่แว่นคือคนคนอุ้ยชอบจังเลย มักจังเลย มักคนใส่แว่นจังเลย คนนี้ก็ด้วยนะ โอเคเนาะ คนคนนี้ คนด้วยนะ อะไรที่มันเป็น เขาจะไม่ค่อยแบบพูดหรือ เรื่องเก่าๆนะคะ เรื่องเก่าๆเดิมๆ เขาจะไม่ค่อย จะเล่าให้ฟังหรือ อะไรที่มันทำให้เขารู้สึกว่า รู้สึกว่า mindset หรือค่อนข้างแย่ๆ ทั้งคุณและเขา เขาจะไม่พูดเลย เขาจะไม่ทำแบบนั้นเลย เขาจะปล่อยผ่านไปเลย แล้วเขาจะเริ่มต้นใหม่กับคุณแบบอย่างสวยงามเลย นะคะ เป็นคนที่มีความมานะ อดทน เป็นคนที่วางสเต็ป ชีวิตค่อนข้างดี แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ อย่างคุ้มค่ามาก คนคนนี้ถ้าเป็น ก็โตกว่าตัว ถ้าเป็นคนที่ค่อนข้างฉลาดและโตกว่าตัวนะ ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นผู้ใหญ่ที่มีภาวะผู้นำค่อนข้างสูงมาก ต่างประเทศ ถ้าเขาอยู่ต่างประเทศเขาก็ทำงานในองค์กรที่ดีแล้วก็ ชอบธรรมชาตินะคะ บอกไปแล้วนะ คนที่อยู่ในดวงใจคุณหรือคนที่เขาจะเข้ามาเป็นคู่ชีวิตคุณเนี่ยนะคะ แสดงว่าใน Random นี้ค่ะ คุณกับเขาคือคนที่มีศีลเสมอกัน แล้วก็เป็นคนที่ ชอบเหมือนกันนะคะ บางคนชอบการแข่งรถนะ บางคนชอบผาดโผนแข่งรถ แข่งเรือชอบแบบกีฬา ชอบเล่นกีฬาเหมือนกัน ชอบอะไรที่มันเป็นออกกำลังกายอะไรเงี้ยในยิม ชอบออกกำลังกายชอบอะไรกลางแดดกลางแจ้ง อะไรที่อึดถึกทนอะชอบ อะไรแบบเนี้ยชอบคล้ายๆกันมันมีลักษณะเด่นตรงที่มันเป็นเหมือนแบบไพ่ใบนี้ก็คือ เหมือนกันคล้ายๆกันชอบเหมือนกันไปไหนไปกันอย่างสมมติว่ายกตัวอย่างถ้าไปอยู่ชนบทใช่ไหมทำไร่ทำนาก็จะทำไร่ทำนาทำสวนเหมือนกันแต่ถ้าอยู่ในเมืองนิดนึงก็จะไปที่ชอบเหมือนกันก็คือชอบเดินลุยๆเหมือนกันน่ะ ตากแดดกลางแจ้ง ถ้าในตัวเมืองหน่อยก็อย่างเช่นไปจตุจักรก็ชอบร้อนๆเหมือนกันชอบทานก๋วยเตี๋ยวเรือชอบนวดชอบอะไรแบบเนี้ยเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็จะไม่ขัดคุณด้วยนะคนคนนี้สมมติคุณชอบช้อปปิ้งใช่ไหมเอาสิช้อปปิ้งได้ฉันก็จะยืนแบบ <laughs> รอคุณคุณชอบทำเล็บใช่ไหมได้ฉันก็จะยืนรอคุณอะไรแบบนี้เป็นคนที่ไม่ขัดเลยนะคะถ้าได้เป็นคู่ชีวิตคนคนนี้ก็คือคนที่จะเข้ามาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างดีนะแล้วเขาจะไม่ขัดคุณเลยแม้แต่นิดเดียว เขาไม่ขัดคุณนะพลังงานไพ่นะคะเป็นพลังงานที่ดีมากและพลังงานออร่าในตัวคุณก็เป็นพลังงานที่ดีมากนะคะคนที่เข้ามานี้จะต้องมีศีลเสมอแล้วเจอคุณ <laughs> เพราะว่าคุณได้อธิษฐานจิตไปแล้วบางคนนี่อธิษฐานจิตไปเลยนะให้เจอลักษณะแบบนี้คนคนนี้ใช่เลย นะคะคนที่จะเข้ามานี่ใช่เลยนะคะไม่เพียงแต่เขารักคุณคนเดียวนะ เขาจะรักคนในครอบครัวคุณด้วยรักเพื่อนคุณเห็นไหม ธรรมชาตินี่เห็นไหมเห็นดอกไม้ไหมเขารักคุณด้วยนะเขารักดอกไม้นะเขารักเหมือนแบบไม่ได้แค่รักคุณนะรักคุณรักดอกไม้ นะคะมีแววมีเกณฑ์ที่จะได้มาขอแต่งงานคุณด้วยนะรักพ่อแม่คุณ รักสังคมคุณรักญาติพี่น้องคุณรักแม้กระทั่งไม่ได้มองว่าคุณน่ะมาจากไหนจะรวยจะจนจะมีหรือว่าอะไรก็ตามแต่เขารักที่ตัวคุณและรักที่คุณเป็นคุณ เนี่ยเห็นไหมดอกไม้มันเบ่งบานไหมมันพร้อมที่จะ ผลิดอกออกใบ พร้อมที่จะเป็นครอบครัวพร้อมที่จะเป็นคู่เขาเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตเพราะคุณเป็นคนอ่อนโยน นะคะคุณเป็นคนอ่อนโยนคุณเป็นคนเก็บเงินเก่งด้วย <laughs> นี่ไงมาถึงตัวคุณละคุณเป็นคนเก็บเงินเก่งนะคนที่จะเข้ามานะคุณเป็นคนมองการไกลด้วยไม่ใช่เพียงแค่เขาคุณกับเขาเป็นเหมือนแบบมองไป ในช่องทางที่มันเป็นช่องทางเดียวกัน มันมองอะไรคล้ายๆกัน มันมองอะไรที่มันเหมือนกัน มองความฝันวาดอนาคตบ้านไว้เหมือนกันเห็นไหม สร้างครอบครัวไปด้วยกันคนที่จะเข้ามานะ มีบ้าน มีปราสาทเห็นไหม อาจจะมีรถก็ได้เนี่ยนะคะ ดีไม่ดีคบกันไปมีธุรกิจที่มันเป็นเหมือนว่าโอ้ที่เราตรงใจแล้วเขามาช่วยส่งเสริมมันเป็นคุณคู่บุญคู่บารมีคู่ส่งเสริมที่จะมาอยู่ด้วยกันนะคะ คนคนนี้คือคนที่อยู่ในดวงใจหรือคนที่คุณฝันใฝ่หรือคนที่คุณแบบ คุยอยู่นะคะ ต่างชาติต่างภาษาต่างจังหวัดต่างแดน Chariot เป็นคนที่ smart เป็นคนที่ค่อนข้างเท่สวยหล่อคนคนนี้เลยนะ อันดับแรกเลยจิตใจดี ไม่ค่อยเยอะทำตัวไม่ได้เป็นคนแบบ เยอะอะง่ายๆสบายๆ relax relax อะไรก็ได้นะคะไม่ค่อยมีพอปมี แผนมีเป็นคนที่เรื่องมากมากอะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่เก็บอาการและเก็บอารมณ์ได้ เนื่องจากเขาเป็นคนโลกส่วนตัวเยอะและเขาได้เจอปัญหา บางอย่างในชีวิตเขามาค่อนข้างเยอะ ฉะนั้นเขาก็จะไม่ใช้อะไรกับคุณเลยนะคะทนุถนอมความรู้สึก ถ้าได้แต่งงานกันนี่โอ้โหถึงขั้นมองวาดฝันถึงได้แต่งงานกันเลยนะ เขารักลูกรักเมียนะรักมากยอมทุกอย่างโดยเฉพาะลูกก็ยอม ใช่เขายอมนะเขาเสียสละให้เขา เหมือนมีไม่มีเขาก็ทุ่มให้นี่ไงเขาอยากให้แบบ ทุกคนในบ้านหรือแม้กระทั่งตัวคุณและลูกมีความสุข นะคะเอาล่ะใครที่มาดูแรนดอมนี้ยิ้มได้เลยนะ ยิ้มได้เลยคู่ชีวิตของคุณเป็นแบบนี้นะใครที่กำลังภาวนาบางคนภาวนาแล้วแม่หนูมูเต็มที่แล้วหนูอยากได้แบบ <laughs> อยากได้คนดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะบอกได้เลยว่าคนคนนี้นะคะคือคนที่กำลังจะเดินทางเข้ามาเป็นคู่ของคุณในเร็วๆนี้ นะคะคนนี้นะคะลักษณะที่จะเป็นแบบนี้นะ คะเพราะว่าการเป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่ มีเมตตา จิตใจดี รักองค์กรรักทุกอย่างที่เธอเป็นรักทุกๆสิ่งรักพ่อรักแม่รักญาติพี่น้องคือเธอทำอะไรเขาก็ชอบด้วยคนคนนี้ล่ะค่ะที่กำลังจะกลับเข้ามานะพลังงานไพ่เป็นพลังงานที่ดีมากค่อนข้างดีมากนะคะแสดงว่าคุณที่เข้ามาดูเนี่ยแสดงว่าตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ฟังอาจารย์อย่างตั้งใจฉะนั้น ไพ่ก็จะแรนดอมในสิ่งดีๆให้กับคุณเนาะ ยิ้มได้เลยนะคะวันนี้นะคะ ยิ้มได้เลยตรงใจใครก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะถ้าไม่ตรงใจใครก็ลองดูดูนะคะเผื่อคนคนนั้นกำลังที่จะมาหาคุณอะ ใช่คนคนนี้แน่เลยอะวันนี้นะคะ อาจารย์ก็ไม่มีอะไรมากก็แค่อยากจะบอกว่า ยิ้มนะคะดูแรนดอมนี้แล้วยิ้มแล้วก็ ถ้ามีอะไรที่มันทุกข์อยู่ในใจตอนนี้ปล่อยวาง แล้วก็หาความสุข สนุก ใช้วินาทีที่เรามีอยู่นะให้มันแบบมีความสุขสนุกคุ้มค่าในการดำเนินชีวิตเนาะ เราจะได้มีอะไรที่มีที่ดีๆเยอะๆนะคะ ออกไปเนาะ วันนี้นะคะ หวังว่า random นี้นะคะจะช่วยคนยิ้มได้ และมีความสุขจากที่ฉันเครียดมาแล้วฉันมาดูแล้วอาจารย์รู้สึกแบบฉันยิ้มได้แหละ และคนนี้นะคะ ก็ขอให้คุณเจอเร็วๆหรือถ้าคุณกำลังเจอแล้วก็จงรักษาเขาไว้ให้ดีนะคะ วันนี้อาจารย์ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ ยิ้มนะ